ไปกันที่สุดซอยทองหล่อใกล้ๆกับสำนักงานเขตวัฒนานะคะ เราตามคุณแอนทองประสมไปทานอาหารจานโปรดที่ร้าน To Die For ค่ะ ต้องตายแน่ๆ ถ้าไม่ได้มาที่นี่นะคะ ซึ่ง
โอ้ยบรรยากาศดี
โอ้โห
คุณแอนก็พาคุณป๊อปคุณป๊อปก็พาคุณแอนจูงมือกันมาเห็นไหมคะบรรยากาศ
จังอ่ะ แทนที่จะเป็นคุณเคนนะเนี่ยเป็นคุณป๊อปกับคุณแอน
ดูสิบรรยากาศดีดีใครชอบนั่งตากลมก็ข้างนอกนะ
โอ้ ย
ใครที่ชอบความเงียบก็
โอ้ย
สวยอ่ะ
นั่งข้างในโอ้โห สวยจังเลยนะคะ บรรยากาศดีมากร้านนี้นะคะ
เหมือนบ้านอ่ะ
ต้องยกนิ้วให้คุณนิดาสุทัศน์ณอยุธยาหรือว่าคุณดาวค่ะ วันที่ไปเนี่ยคุณดาวติดธุระก็เลยให้คุณโจ้ผู้จัดการร้านมาคอยต้อนรับแทน นี่คือเมนูที่คุณแอนชอบนะคะ น้ำเชอร์รี่แทมเบลค่ะ เป็นเชอร์รี่ผสมโซดาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะแบบซ่าๆหน่อยแต่ว่าหอมเชอร์รี่นะคะ ก็เป็นแบบแก้วที่ไปถึงแล้วต้องสั่งแจ๋วไปแล้วนะคะสำหรับ เครื่องดื่มนะคะ มาดูอาหารจานโปรดค่ะ Snowfish with Caviar Sauce ดูชื่อเขานะคะ Snowfish with Caviar Sauce คือปลาหิมะกับซอสคาเวียร์นั่นเองนะคะ จานนี้เนี่ยเอาปลาหิมะมาจากนอร์เวย์นะคะ มีรสหวานเนื้อนุ่ม เอาไปนึ่งจนสุกแล้วก็ราดด้วยครีมซอสที่มีส่วนผสมของไข่ปลาคาเวียร์
ผู้ทานสวยมากเลยอ่ะต่างกับพวกเราเยอะเลยอ่ะ
อร่อยทานก็สวยดูมีชาติมีตระกูลมากนะคะ
แล้วเราล่ะ
แล้วเราก็ดูมีตระกูลมาก แต่พ่อแม่เรายังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือจานที่คุณแอนชอบ มีอีกจานหนึ่งค่ะ ก็คือ Thai style grilled pork เรียกง่ายๆเรียกง่ายๆข้าวเหนียวหมูย่างจิ้มแจ่ว
อ๋อ
อ๋อ
grilled pork นั่นเองนะคะ เราก็จะเอาข้าวเหนียวเนี่ยปั้นมาเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอามาย่างพอหอมเสิร์ฟพร้อมกับหมูย่างเนื้อย่าง แล้วก็มีแจ่ว แล้วก็ส้มตำดูคุณแอนทาน หมูย่าง
อืม
ก็ยังสวยอยู่ดีนะคะเขาบอกว่าใช้เนื้อที่แบบสั่งพิเศษมันก็จะนุ่มมากๆเลยนะ
ว้าว แจ๋ว
เมนูนี้นะทั้งคนไทยคนต่างประเทศก็ชอบนะคะ นอกจากนี้ก็มีscallop apple salad ก็จะเสิร์ฟหอยเชลล์มาพร้อมกับแอปเปิลที่สไลด์บางๆนะคะ แล้วก็มีผักสลัดแต่งหน้าอันนี้เป็นแบบสไตล์อิตาเลียนนิดหนึ่งอร่อยเช่นเดียวกันนะคะ ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย
แจ๋วเยอะ
แจ๋ว
ยกนิ้วไม่
มาก
ตลอด
ไหวจริงๆชอบจริงๆ
แจ๋วตลอด
ร้านนี้คุณแอนนะคะ ของหวาน เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ Warm Apple Crumble ค่ะ
โอ้ ย
เป็นการเอาแอปเปิลมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมที่เป็นสูตรเฉพาะของร้าน แล้วก็เอามาอบแต่งหน้าด้วยอัลมอนด์ slice แล้วก็เสิร์ฟพร้อมคัสตาร์ดราดบนเนื้อขนมก่อนทาน
แจ๋วอีกแล้ว
แจ๋ว
แจ๋วคุณแอนน่ารักสุดๆเลยทำแจ๋วให้เราตลอดเลย
ทั้ง นะ อร่อยอ่ะ น่ารักมาก แล้วก็ไปลองชิมอาหารจานโปรดแบบตามรอยคุณแอนได้เลยนะคะ ที่ร้าน To Die For ค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 5 โมงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ 5 โมงเย็นตอนถึงเที่ยงคืนนะคะ สอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขนี้ค่ะ 023814714 นะคะ 023814714 มีอีก